ร่วมสนับสนุนโดย แอร์เอเชีย ใครใครก็บินได้
อิสระเสรีแห่งสายน้ำไหล ชื่นฉ่ำดื่มด่ำหัวใจในสายน้ำมองดูเห็นเย็นใจสีสันงดงามยามเจ้าว่ายใจเราลอยปลาคาบงาม เหนือใจ
ฮัลโหลหนิง
ฮัลโหลพี่บอยเหรอคะพี่บอยอยู่ไหนคะ
อ๋อพี่อยู่ฟาร์มปะครับ
พี่บอยอยู่ไหนนะคะหนูก็อยู่ฟาร์มปลาคาร์ฟพี่บอยอยู่ไหนอะคะ
พี่อยู่ฟาร์มปลาครับ
พี่บอยอยู่ไหนอะพี่บอยทำไมต้องพูดเพราะกับหนูด้วยอะพูดธรรมดาก็ได้ค่ะพี่บอยอยู่ไหนอะคะ
ก็บอกหนิงแล้วไงครับ พี่อยู่ฟาร์มปลาคาร์ฟ
บอย เห็น
เอา
เนี่ยเราเราอยู่ทั้งหมดเนี่ยอยู่ฟาร์มปลาคาร์ฟไง
อ้าว
ก็บอกแล้วไงว่าอยู่ฟาร์มปลาคาร์ฟ
ก็เรานัดกันที่ฟาร์มปลาคาร์ฟแล้วจะมาพูดเพราะใส่หนูทำไมอะ
ก็บอกไปแล้วไงว่าอยู่ฟาร์มปลาคาร์ฟ
ปลาคาร์ฟหรือปลาคาร์ฟ
คุณเตาลองลองอธิบายนิดเดียวนะครับว่าแบบยังไงบ้างมัน
อันนี้ผมอ่านไม่ออก
อันนี้สมมติว่าเป็นพันนี้
ครับ
ก็จะมีเป็น ประวัติให้
เนี่ยก็จะบอกว่า ปลาพันธุ์อะไร
ครับ
ขนาดเท่าไหร่อายุเท่าไหร่
เหมือนเป็นใบประกาศนียบัตรเลย
ใช่ครับ
ว่ามีแบบมีประวัติมีข้อมูลมีเรื่องเป็นราวอยู่นะฮะ
บอกว่ามาจากฟาร์มอะไร
โอ้
こんにちはありがとうございます。I do ให้ให้ให้
ให้เขาไม่ให้ต้องซื้อ อันนี้ดีกว่าอันนี้อันนี้อันนี้นี่ดูนะดูนะฮอซิกานิเฮ ซามา ซูบารุโย
เออพี่เต่าครับเหลือบมาเห็นด้านในเห็นมีถ้วยรางวัลเยอะแยะเลยอยากจะให้แนะนำนิดนึงว่าได้มาอย่างไรฮะทำไมเยอะขนาดนี้
บางอันผมก็จำไม่ได้แล้วเพราะว่านี่แค่ส่วน ประมาณไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ของที่นี่
อ๋อเหรอครับ
ก็นี่คือถ้วย เราแชมเปี้ยน
เราแชมเปี้ยน
คือปลาใหญ่ฮะ ที่ประมงน้อมเกล้า ครับจัดทุกปีฮะก็จะมีทั้งแข่ง ในนี้ในเมืองไทยแล้วก็แข่งในญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยครับบางอันก็มาจากแบบประกวดปลาตามชมรมปลาคาร์ฟในไทยก็ด้วย
ครับ อย่างอันนี้นี่ญี่ปุ่นอะไรมีภาษาใช่ไหมภาษาญี่ปุ่นใช่ไหมครับ
อ่าครับผม
พี่เต่าเป็นคนเอาไปประกวดเอง
อ๋อไม่ครับ ที่ <coughs> นี่จะมีคน จัดการเรื่องดูแลเรื่องสุขภาพปลาหรือว่าคัดปลาอะไรพวกนี้คือพี่เขาจะเป็นคนดูว่า ตัวนี้น่าจะไปลงนะ
หิวครับ
พี่บอย
หิวครับ
ยังไม่ได้กินเลยเหรอพี่
ยัง หิวครับ
กินยังอ่ะ
เรากินมาแล้ว
กินมาแล้ว
พี่บอยเขายังไม่ได้กิน
นี่ไง เอานี่ลองท้องก่อนไหม ฮิโนเดะ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ plus นะฮะ
ฮะ
นะ
นี่นี่มันคืออะไรอ่ะพี่หิวครับอ่ะแล้วนี่มันอะไรครับ
อาหาร
อาหารกลาง
อาหารครับ
นี่อาหารปลาคาร์ฟ
ปลาคาร์ฟครับพี่บอยครับ
ดูแพ็กเกจก็สวยดูสิฮะ นี่เขาไปสั่งมาจากที่ไหนอะอาหารปลาคาร์ฟเนี่ย
นี่สูตรของพี่เต่าเขาเอง
พี่เต่าทำเอง
เขาทำเอง
พี่เต่าคุณเต่าครับ ทำเองเหรอฮะ
ครับผม
อาหารปลาคาร์ฟ
คือผมคิดสูตรขึ้นมา
คิดสูตรเอง
คุณเต่ามันมันผสมอะไรบ้างนิดนิดหน่อยบอกได้ไหมครับแบบนิดนึงว่ามีอะไรบ้างฮะ
ส่วนสำคัญของโปรตีนจากปลาอาหารปลาคาร์ฟเป็นพวก โปรตีนมาจากปลาเนื้อขาว ซึ่งนำเข้ามาราคาจะสูงหน่อย
อ๋อนี่กับปลาเนื้อขาว ฮัลโหล ฮะเออกี่ถุงนะ เท่าไหร่นะ สองเม็ดสองเม็ดครับเขาขอแยกไปสองเม็ดก่อน
แบ่ง
อ๋อแบ่ง คุณเต่าฮะนี่คือถุงเนี้ยสองกิโล
ครับ
สองกิโลราคาเท่าไหร่ฮะประมาณ
สี่ร้อย
ร้อยบาทนี่ถือว่าเป็นอาหารที่มีส่วนผสมที่ผมบอกเลยว่า ส่วนผสมทุกอย่างเนี่ยดีสำหรับปลาคาร์ฟเลย
ครับผม
ครับมันจะมีผลยังไงกับปลาคาร์ฟบ้างฮะ
ก็คือปลาจะอ้วน <coughs> ผิวขาว และโตดี
นี่คือฮิโนเดะ
คุณเต่าครับมาฮิโนเดะมายังไงครับ
ก็ ถ้ามาทางด่วนก็ลงทางด่วน เกษตรนวมินทร์นะฮะ
ครับ
แล้วก็ลงรามอินทรา
ครับอันนี้ซอยนวลจันทร์เท่าไหร่นะ
เอ่ออยู่ในซอยนวลจันทร์นะแต่ว่าถ้าเข้ามาทางรามอินทราสี่สิบนะครับ
ครับเข้ามาตรงซอยอ่านวลจันทร์เข้ารามอินทราปุ๊บ ตรงเข้ามาเรื่อยๆครับคุณผู้ชมครับ
นิดเดียวเองจะเจอแยกแยกเล็กๆแยกเลี้ยวซ้ายมาปุ๊บฟาร์มอยู่ขวามือเลยฮะจะเห็นชัดเจนเลยนะครับเข้ามาแล้วก็เป็นฟาร์มปลาคาร์ฟที่ต้องบอกเลยว่าคุณอยู่ทุกวันไหมฮะ
อยู่ทุกวันครับ
ทุกวันฮะมาขอคำแนะนำพูดคุยที่สำคัญที่สุดที่จะซื้อลองต่อราคานานๆเหมือนเจ้านู้นดูนะครับเดี๋ยวดูว่าเป็นยังไงบ้างฮะ
จ๊อกกระหนิงปลาอะไรพูดเพราะที่สุดครับ
ปลาคาร์ฟ
ต้องอย่างนี้ต้องขอบคุณขอบคุณเจ้าของบ่อที่เลี้ยงปลาสุราษฎร์ที่สุดในโลกขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
เลี้ยงประกัดเถอะขอร้อง ถ้าต่อราคากันปลาคาร์ฟขนาดนี้เลี้ยงประกัดนะครับ การต่อราคามาราธอนการต่อราคาที่ยาวนานสุดในประวัติศาสตร์การต่อราคาปลาคาร์ฟ
ประกาศผมไม่ต่อเลยครับ
โชคดีเหลือเกินที่คุณลุงคนนี้เป็นแฟนเพลงบูโดกันนะฮะเป็นแฟนเพลงแต่ว่าเริ่มฟังบูโดกันเนี่ยตอนอัลบั้มชุดที่เจ็ดนะครับตอนที่เริ่มต้นฟังบูโดกัน มีกี่ชุดนะ
สวยไหม
ไหน
สวยมาก
สวยไหม
สวยนะ
เฮ้ย นี่โซนห้องเล็ก
อ่าฮะ
พันแปดเอง
เฮ้ยพันแปดแล้วมีที่ยื่นออกมาเห็นหงแต่เช้าเลยเหรอ
รู้จักถ้าเกิดว่าเรารู้จักพี่แอด
อ่า
พิเศษ
อ่าเท่าไหร่
พันแปด
พิเศษยังไงเนี่ยเอาไปกัน
นกเขา สุดยอดรายการ ระดับประเทศต้อง ตามมาดูเลยครับพันเนี้ยตะเกียผมเห็นก่อนใส่ชุดเนี้ยนั่งโซยส้มตำอยู่ข้างล่างนะ อย่างที่เราเห็นในบ่อนี่ครับพี่พันไหนอร่อยสุดครับ
อร่อยสุดต้องพันอ้อย
ผสมพันธุ์ควายตัวแรกผมยอมสละตัวผมครับ ครับด้วยครับ
แต่แต่พ่อพันธุ์ของพี่ที่นี่ก็ดีนะ
สงสัยต้องเอากลับบ้านแล้ว
ตัวขาวอีกตัวนึงโอ้โหเชื่องมาก
คุณว่าเดินเดินไปมันช้าเรา เราว่ายข้ามไปดีกว่าบอย
อย่าเลยเพราะถ้าเราจมไปเนี่ยเขาไม่มีกระชอนใหญ่พอที่จะช้อนเราขึ้นมา
กับฉัน ทิ้งวันเววาฉันจะดีดกีตาร์ให้ฟัง อาจลงชมดาวบนฟ้าร้องเพลงพาฝันบอกรักกัน ใน holiday บอกรักกัน ใน holiday บอกรักกัน ใน holiday เธอกับฉันบอกรักกันใน holiday.